เนี่ยคือ Deep Cleanser ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการลบเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนนะคะมีสารประกอบสำคัญเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น ใบกิงโกะนะคะใบชาเขียวแล้วก็ แครอทอนุพันธ์วิตามินอีช่วยให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เงาวาวขึ้นด้วยนะคะวิธีการใช้หญิงเชื่อว่าหลายๆคนคงทราบแล้วนะคะก็คือทาเนี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะแล้วก็นวดจนกระทั่งตัวครีมเนี่ยกลายเป็นน้ำมันนะคะหลักการของอันนี้นิดนึงเทคนิคก็คือจะต้องนวดจนตัวครีมกลายเป็นน้ำมันก่อนเนาะมันถึงจะทำความสะอาดลงไปให้ล้ำลึกยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เช็ดออกด้วยสำลีชุบน้ำหมาดๆนะคะโดยส่วนตัวหญิงเนี่ยหญิงใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆเช็ดออกนะคะเพราะว่าจากการที่เราซื้อสำลีในบ้านเราใช้เนี่ยต้องยอมรับว่าสำลีมันค่อนข้างหยาบอะค่ะตัวเนื้อมันนะคะพอเราไม่ไม่ชุบน้ำเลยเนี่ยเวลาเราปาดลงที่หน้าเนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดริ้วรอยได้นะคะเพราะฉะนั้นการชุบน้ำเนี่ยช่วยให้ผิวสัมผัสของสำลีเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะคะแล้วมันก็จะเกลี้ยงขึ้นด้วยนะคะ